ตรงนี้ที่เก่า เจ้าเป้าคนเดิม สายันสัญญา นอนรอเนี่ย นอนรอเกี่ยวแล้ว นอนรอแล้ว โอ้ ข้าวปนครับ ปนเยอะ หืม เวลาออกรวงเรา เสียดายว่าได้ดำน้อยไปนะ แต่ตอนดำมันเหนื่อยสิ ปนอีกแหละปนอีกแหละ พันอะไรไม่รู้นะ พันอะไรไม่รู้ โอ้ หลงเป่งเลยนะ เป่งเลยนะ เป่งใสนะ เป่งใสเลยนะ รวงใหญ่ดีนะตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นแอ่งลึก ที่ลุ่ม ข้าวงามดี โอ้ย งามงามงาม ดำละล่าครับดำละล่า เราดำลาครับ ก็ออกรวงงามดีครับ ดำตอน เดือนเก้าบุญข้าวสาก สองบิ่งครับสองบิ่งใหญ่ เริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว ถึงรวงจะเบาบางแต่ แต่ก็ดีกว่าปีกายครับ ไม่เบาบางหรอกมันพอดี ข้าวมะลิรวงไม่หนาหรอก ข้าวมะลิมันรวงไม่หนา ข้าวมะลิมันรวงไม่หนา แต่ก็ทั่วๆไปครับ ทั่วไป เหลืองแล้วเริ่มเหลืองมีน้ำหนัก สุกแล้วแหละ สุกแล้ว แต่ยังไม่ทันพอเกี่ยว เพราะมันสุกยังไม่แล้ว ปีนี้ข้างบน ข้าวหลายอยู่ มีเม็ดป้อมเม็ดอะไรบ้างไม่รู้ เม็ดป้อมเม็ดอะไรบ้างไม่รู้ มะลิแท้ กับมะลิไม่แท้ ค้าค้ากันไป ได้หลายดี นี่ เม็ดป้อมมาจากไหนไม่รู้นี่ ได้หลายดี รวงโด่งโด่ง รุ่นมาจากไหนอะ โอ้ยมีปลาบืนว่ะ โอ้ลอยปลาบืน มากเลย จะยุบไหมน้ำหาย แปลงใหญ่นี่ จะยุบไหม มีต้องลอยคอนี่นี่เกี่ยวนี่ จะดูอีกทีนะครับว่ามันจะยุบไหม ลมโกรกน่าจะยุบนะ เข้าไปดูก่อน